สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ต้นไม้ควรรู้นะครับใน อี พี สอง นะครับ ต้นไม้ในวันนี้ที่ผมจะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้และแนะนำกันนะครับนั่นคือต้นว่านนาคราชนะครับซึ่งในบ้านผม ภาพนี้ก็มาจากภาพที่ผมปลูกเอาไว้นะครับภายในบ้านผมนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าว่านนาคราชเนี่ย เป็นแบบไหนนะครับนี่คือภาพนะครับว่านนาคราชรูปใบของว่านนาคราชนะครับจะออกเขียว แล้วก็มีชมพูนะครับบริเวณตรงปลายชมพูนี้นะครับ จะปรากฏเมื่อต้องกับแสงอาทิตย์จัดๆนะครับเนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบแสงอาทิตย์จัดแล้วก็ทนต่อแสงอาทิตย์มากนะครับเวลาเรา ปลูกและ ปล่อยให้ต้นว่านนาคราชนี้นะครับ โดนกับแสงอาทิตย์แน่นอนแหละเราจะเห็นเลยว่าเมื่อผ่านไป วันสองวันนะครับใบจะออกเป็นสีชมพูสวยงามนะครับแซมสวยงามขึ้นมาทันตา นี่นะครับเป็นรูปลักษณะของว่านนาคราชเดี๋ยวเราไปดูคลิปนะครับว่านนาคราชกันนะว่าเป็นยังไง อ่านี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายขึ้นมานะเป็นว่านนาคราช โดยว่านนาคราชนั้นนะครับจัดเป็นประเภทไม้เถานะครับเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรนะครับจัดเป็นไม้มงคลที่สวยแปลกตาและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับโดยลักษณะเป็นรูป เป็นรูปเหมือนกับเถาเลยนะครับคือ แต่ละก้านนะครับแผ่ออกมาแล้วก็มีรูปเกล็ดนะครับคล้ายเกล็ดนาคราช นะคล้ายเกล็ดงูนั่นเองจึง จึงคงคง ที่นี้เองนะอาจจะเป็นชื่อของต้น ว่านว่านนาคราชนั่นเองนะครับ เป็นเกล็ดงูซ้อน กันนะครับ ต้นนี้เนี่ยสามารถสูงได้ถึง หกสิบเซนติเมตรเลยนะนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของแต่ละปล่องนะหรือแต่ละลำต้นเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่ เซนติเมตรเลยนะครับรอบลำต้นจะมีตาคล้ายกับขนมเปียกปูนเห็นไหมเป็นตาคล้ายกับขนมเปียกปูนนะ นะซึ่งมีหนามสองอันนะครับขนาด หนึ่งจุดสอง หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะครับเป็นสีแดงนะอยู่ตรงกลางระหว่างตาออกมาพร้อมใบนะครับลักษณะเป็นใบคล้ายกับใบพายนะใบพายปลายใบแหลมนะครับ ความยาวเนี่ย ความยาว สูงสุดแต่ละก้านเนี่ยก็น่าจะประมาณสิบเซนติเมตรนะเท่าที่เลี้ยงไว้เกือบหนึ่งไม้บรรทัดหรืออาจจะยาวเกินกว่าหนึ่งไม้บรรทัดนะครับได้ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ทนแดดอย่างที่ผมว่าไว้นะครับเมื่อเป็นต้นไม้ที่ทนต่อแสงแดดทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ทำให้เราสามารถปลูกต้นว่านนาคราชนะครับเอาไว้ที่บ้าน และให้โดนแดดจัดๆได้เลยนะครับช่วงเช้าก็ รดน้ำนะครับให้ชุ่ม แล้วก็โดนแดดจัดๆก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะ เรนใบนะครับใบของพญานาคราชนี้หรือว่านนาคราชเนี้ยจะเป็นออกชมพูเห็นไหมครับ จะมีใบออกชมพูเขียว นั่นทำให้ต้นว่านนาคราชนี้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ การออกดอกนะครับจะออกดอกเมื่อต้นแก่นะครับ ดอกจะออกจากลำต้นนะครับระหว่างตาลักษณะของดอกจะเหมือนกับหูกระต่ายหงายท้องนะครับนั่นคือดอกของ กลีบดอกชั้นนอกนะครับที่อยู่ด้านบนจะสั้นแบนนะครับกลีบดอกชั้นนอกที่อยู่ข้างล่างนะครับจะยาวเหมือนหูกระต่ายเลย นะครับ เอ่อตามความเชื่อของต้นว่านนาคราชนะครับต้นว่านนาคราชจัดว่าเป็นต้นที่ถ้าปลูกเนี่ยตามความเชื่อเนี่ยในเรื่องของ เรียกว่าต้นไม้มงคลเนี่ยนะครับจะช่วยไล่สิ่ง ที่มีพิษนะครับหรือประเภทงูหรือสัตว์ที่มีพิษได้นะครับและใบนั้นนะครับตามสรรพคุณเนี่ยถ้านำใบนั้นนะครับไป เรียกว่า เอ่อให้นำเถานาคราชเนี่ยนะครับมาตำกับเหล้าขาวเงี้ยจะช่วยแก้พวกถูกงูพิษหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ต้องปรึกษานะครับแพทย์นิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นในเรื่องของ สรรพคุณที่ ว่ามานะแต่อาจจะยืนยันทางด้านสมุนไพรหรืออะไรก็ต้องไปพิจารณากันนะครับ นะครับและในความเชื่อนะครับในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับก็จัดว่า ต้นว่านนาคราชนี้นะครับจะป้องกันเพศภัยพูดผีปีศาจต่างๆนะครับนะครับที่จะเข้ามากล้ำกลายนะครับ ในบริเวณบ้านของท่าน นะนี่คือความเชื่อแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนะครับ ต้น ว่านนาคราชเนี่ย จัดว่าเป็นต้นไม้ที่สวยงามต้นหนึ่ง นะครับเป็นไม้ ประเภทเถาที่สวยงามไม้เถาเนี่ยที่สวยงามนะครับและขอบอกเลยว่า ถ้าเราปลูกหลายหลายกระถางนะครับและมาเลี้ยงกันโอ้โห แล้วพอมันโตใหญ่เนี่ย อ่ ลำต้นที่เลื้อยลงมาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความที่ปลูกง่ายนะครับแต่การขยายขนาดหรือการโตมันเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับไม่ใช่ว่า คือเราเร่งรีบไป ปลูกมันอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นเมื่อ เราต้องอาศัยระยะเวลานะครับพอสมควรเพราะนั้น กว่าเถาจะ เลื้อยลงมาได้นะ ราคาของต้นไม้นะครับถ้าเกิด เถาใหญ่ๆเนี่ยก็หลักพันได้เลยนะครับเพราะกว่าจะเลี้ยงมาถึงขนาดนั้นนะครับแต่ขนาดเล็กกระถางขนาดเล็กนะครับก็ร้อยสองร้อยนะครับโดยประมาณเราก็ซื้อมาเลี้ยงก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่านนาคราชเนี่ยปลูกค่อนข้างง่ายนะครับ เอามาปัก ตัดอะไรหักมาปักนะครับ ก็ได้นะขยายพันธุ์โดยการปักชำ นะครับ ให้ตัดใบว่านพญานาคราชให้ถึงใบโคนนะครับให้ถึงใบโคนเลยแล้วก็ใช้โคนใบจุ่มน้ำยาเร่งรากนะครับ ตัวโคนใบนั่นแหละ ปักลงในวัสดุชำนะครับหรือใส่ถุง พลาสติกนะครับไว้ที่ในที่ร่มประมาณหนึ่งเดือนนะครับจนออกรากมา จากนั้นก็ใช้ระยะเวลายาวนานเหมือนกันนะครับในการทำให้เป็นลำต้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่นี่เป็นวิธีการปักชำที่ง่ายได้เลยทีเดียวนะครับและ หลายๆท่านใครก็สามารถปักปักชำเหล่านี้ได้นะครับ นะอันนี้คือต้นว่านนาคราชนี่เอง หลายคนนะครับหลายคนชื่นชอบนะครับต้นไม้แปลกประหลาดหรือต้นไม้ที่มีความพิเศษนะครับก็หนึ่งในต้นว่านนาคราชเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามและมีความพิเศษอย่างยิ่งนะครับเวลาเราปลูกเวลาเราได้มองนะครับเดินผ่าน ออกมาชมกับต้นไม้เหล่านี้นะครับและยิ่งถ้าปลูกกับไม้แขวน หลายๆแบบอย่างเช่น เขาฤาษีอย่างเงี้ยนะครับจะยิ่ง ทำให้เรียกว่าบรรยากาศรอบบ้านเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องของเรื่องราวของต้นไม้นะครับ ครับนี่คือเรื่องราวของต้นว่านนาคราช โอเค ทั้งหมดนี่ก็เป็นนะครับเรื่องราวของว่านนาคราชนะครับในซีรีส์ต้นไม้ควรรู้นะครับ ep สอง นะครับหากท่านใดนะครับสนใจอยากที่จะเรียกว่านะครับติดตามรับชมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ควรรู้ทั้งหลายที่ผมจะนำมาพูดคุยนะครับให้ท่านได้ฟังกันนะครับก็สามารถที่จะ Subscribe นะครับที่ช่อง NG-Review นะครับและเข้ามาที่ซีรีส์นะครับต้นไม้ควรรู้เสิร์ชได้เลยนะครับต้นไม้ควรรู้ NG-Review นะครับก็จะมีคลิปดีๆนะครับที่จะออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะครับทั้งสาระความรู้ต่างๆที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพฤกษาอันเป็นสิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายสิ่งที่ทำให้เป็นกิจกรรมหนึ่งในยามว่างนะครับในยามที่อยู่บ้านนะครับนะเรามาปลูกต้นไม้กันครับเพื่อความรื่นเพื่อความรื่นรมนะครับภายในบ้านของท่านและเพื่อเรียนรู้ไปกับวิถีของพฤกษศาสตร์นะครับเหล่านี้โอเคจากกันครับ